โอ้ย ละตอลอเอ้ย ตอลอใหญ่ แม่พวมปอยตอลอน้อย แม่พวมแพงกินแลงแล้ว แม่กล่อมนอนว่าเด้อนางเอ้อ โอ้ นั่นละนะ นั่นละนะ แล้วบัดนี้ผมสิลำให้ทราบเรื่องท้องถิ่นในกฎหมายนี้แล้ว กิจการอันตรายที่ฝ่ายเฮานั้นควรฮู้ ตามกฎหมายสาธารณสุขเพิ่นประกาศให้รู้ ฟังดูให้คึดหำ ฉบับปี 2535 อีกซ้ำหมายถึงข้อสิกล่าวไป ร่างกายเฮานี่ได้ผลกระทบเนาะสะสมนี่แล้ว หรือกรรมวิธีอาจเป็นอันตรายตั้งแต่หลายไปหาน้อย เพิ่นจั่งคอยดูแลให้ เพิ่นจั่งคอยดูแลให้ใส่ใจเฮาเนาะทุกท่าน จั่งแบ่งกิจการเป็น 13 ประเภท ให้เฮาได้แม่นลำแยง ข้อ 1 เพิ่นได้แจ้งเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์นี่แล้ว บ่ว่าน้ำหรือบกก็นับรวมแม่นเบิดจุ่ม ข้อ 2 ซุมโรงเชือดฆ่าสัตว์ในท้องถิ่น ยกเว้นฆ่าไว้กิน กับค้าขายน้อยน้อย บ่ได้ใช้แม่นเทื่อหลาย ละแม่เอ๋ยแม่ ข้อ 3 เพิ่นว่าไว้ขายน้ำดื่มเด้อน้ำพริกปรุงนี่แล้ว ข้อ 4 ขายเครื่องสำอางเครื่องมือทางนอกการแพทย์ ส่วนข้อ 5 ก็มีด้วยผลผลิตการเกษตร การสีข้าวและยาสูบก็รวมไว้ดอกสู่อัน ละแม่เอ๋ยแม่ ทางข้อ 6 เด้อว่านั่นกะแม่นกลุ่มนอโลหะนี่แล้ว ข้อ 7 ยานพาหนะรวมเครื่องกลเครื่องยนต์พร้อม ซุมเครื่องหอมจากธูปการเผาไหม้กลายเป็นถ่าน นับเป็นข้อที่ 8 เพิ่นจัดไว้ให้หมู่เฮา ต่อไปข้อที่ 9 กลุ่มโรงแรมบริการนี่แล้ว มหรสพครบงานอาบสปาเสริมสวยพร้อม บริการคอมพิวเตอร์ บริการแพทย์สาธารณสุขนี่กะแม่น มีเทิงสักผิวหนังดูแลเด็กและสัตว์เลี้ยง บ่แต่พอเพียงนั้นดูแลผู้สูงอายุนี่กะแม่น ข้อ 10 เกี่ยวกับด้ายไหมหลอดดอกกีผาม ข้อ 11 เด้อทุกท่าน ขายอิฐปูนกับหินทรายนี่แล้ว 12 สารเคมีปิโตรเลียมถ่านหินพร้อม ข้อ 12 นี่เด้อท่าน ควรตรวจการให้ถ้วนที ย้อนคดีที่เกิดขึ้นจากโรงงานพลุระเบิดนั้นหลายครั้งจนนับหลง เสียงระเบิดมันแตกโป้ง โอ้ย มันแตกโป้ง ถืกคนตายนับบ่ถ้วน ทรัพย์สินก็เสียด้วย ได้นอนไห้แม่นนางเหงา สาเหตุหลักเด้อมูลเข้ามาจากการละเลยนี่แล้ว บ่ไปแจ้งข้อมูลให้ท้องถิ่นดูแลช่วย ฝากคนสวยแน่เด้อน้อง ให้ตามครองกฎหมายว่า ความเสียหายเกิดขึ้นรัฐสิได้แม่นซอยหลาย ส่วนว่าข้อนอสุดท้ายหนังสือหรือสิ่งพิมพ์อื่น อุปกรณ์ไฟฟ้าผลิตซ่อมแม่นครบครัน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนาะว่านั่นเป็นของคู่ควรตรวจตรานี่แล้ว ฉะนั้นฟังผมมาเบิดทุกแนวได้บอกสี การตราค่าภาษีนี้เป็นอำนาจของท้องถิ่น ท้องถิ่นเอาเงินนี้ไปสรรสร้างเพื่อถิ่นเฮา นี่ล่ะเด้อเพิ่นจั่งว่าการตราค่าภาษีนี้เป็นอำนาจของท้องถิ่น คันบ่ตรากะเบิดสิทธิ์สิเก็บได้นำท่านผู้จั่งใด เพื่อสวัสดิภาพเพิ่นบอกไว้ ความปลอดภัยก็สูงกว่า รวมถึงผลพลอยได้เป็นประโยชน์ท้องถิ่นเฮา ขอเชิญเด้อพวกหมู่เจ้า ขอเชิญเด้อพวกหมู่เจ้าทุกๆ ท่านผู้ประกอบการนี้แล้ว และผมขอความร่วมมือให้เจ้าหน้าที่ผู้สำรวจข้อมูลด้วย ยามไปสำรวจท่านอย่าทำทรงอุ้มหมาใส่ แม่เอ้ยแม่ รวมทั้งเฮ็ดหน้าตาให้ ให้หลานน้อยได้ตื่นกลัว เจ้าหน้าที่ผู้ไปสำรวจท่านบ่ได้ไปเด้อมั่วๆ หาตั๋วอยู่เนาะตั๋วเอานี่แล้ว หากแต่เป็นลูกหลานไทเฮาไปทำงานแทนไทบ้าน หากไปสำรวจท่านเอิ้นใส่หลานให้ใจซื่น แน่เด้ออย่าสะให้หลานเกือเหลียวหน้าว่าเบิ่งกันค่าธรรมเนียมว่านั้นสร้างความเป็นธรรมให้ท้องถิ่นท้องถิ่นเอาเงินนี้ไปสรรสร้างเพื่อถิ่น เฮา สวัสดิการนั่นเด้อเจ้าตอบแทนเฮาอยู่ยังปีนี้แล้วกิจการเทศบาลกะนับรวมแม่นเบิดเจียงบ่แต่พอดอกเพียงนั้นความปลอดภัยในกิจการกสิมาเป็นที่หนึ่ง บริการสาธารณะที่พอเพียบพร้อมรวมพร้อมถึงสู่อันสิ่งแวดล้อมว่านั้นสุขภาพเฮานั้นคนท้องถิ่นก็สิดีนี่แล้วประโยชน์มีน้อเหลือหลายไล่บ่ไหวได้เพียงย่อจึงขอเชิญเด้อทุกท่านประกอบการได้ฟัง อยู่ และภาษีนี้เป็นคู่ ความเจริญน้อทุกด้านขอเชิญท่าน ได้ ตามฟังลำแล้วให้ หินตองว่าเด้อนาง เอ้ยนั่นละนา นั่นละนา